ห่างสนามไปเป็นเดือนเนี่ยมาวอรนะ์ไมเยเดี๋ยวเอาจริงอ่ะวอร์ในแรงซะด้วยเอ้ยดีก่อนดียก่อนเ้ส่ใ่ ว่วันแฟลกวันแฟลกวันฟลกวันเฟลกตู้ตัวตัวต e n e m y remaining เอาให้แล้วเอาให้ขอเยอะกว่านี้ขอเยอะกว่านี้สิบสมกับยี่สิบเอ็ดมันไม่ได้ต่างกันมากเดี๋ยวขึ้นไปให้ดู Need a drop เฮโดโู้ว่าไอ้ยี่สิตัวเนี่ยมันมันเล่นมากี่สิบตามันได้ขนาไอ้โยกเฟกเอไโกบีโนมี้พอไหมแค่อปเกาะอน้อยก็อืมพวนี้กอนเล็ก็พอละเดี๋ยวเอาให้เฮ้ยโว

Enemy remaining three yeah. my oldest they demand a fight thanks hey, yeah, no escape <laughs> Enemy them I'm pissed. Spike down A. One less. You had your thumb. Left My turn. Okay, go ahead. Hey. kindness oh, spike, yeah. spike down b I got the spike. over there yeah. here yeah. here yeah. enemy target down. Obi, Ultimate ออบีออบีออบี down. เฮ้ยอ,อ,อ,อีกตัวเดียวจะทันละเฮ้ยจำมาแข่งกับพวกนี้แล้ไหมเนี่ยนีาจำล้วนี่จหลังตัวนะอ้าวไม่แข่งก็กได้ไม่แข่งก็กได้เดี๋ยวโยวนละ One enemy remaining อย,อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อนไม่อยากยิงมันอ่ะสงสารมัน <c oughs> เว้ยแล้วมันหันลูกแปดทันด้วยนะ่ะ